การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมอบเงิน สิบ ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลมหาสารคามเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกค่ะ ที่ห้องประชุมพระบรมธาตุนาดูนชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม นายปฏิคมโพธิวาระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ซึ่งได้รับมอบหมายจากดรมงคลตรีกิจจานนท์ ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี ทำพิธีส่งมอบเงินจำนวน สิบ ล้านบาท ให้กับโรงพยาบาลมหาสารคามในโครงการ พี อี เอ สนับสนุนงบประมาณจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยมีนายแพทย์ภาคภูมิมโนสิทธิศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาสารคามเป็นผู้รับมอบ ซึ่งได้รับเกียรติจากนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ร่วมเป็นสักขีพยานทั้งนี้สำหรับโครงการ พี อี เอ สนับสนุนงบประมาณจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เป็นโครงการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้จัดขึ้นในวาระพิเศษ เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก อีกทั้งเพื่อเป็นการรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า และต่อยอดภารกิจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีที่ให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ ดูแลชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประเทศไทยเติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมยกระดับการให้บริการทางการแพทย์ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติ โดยในการดำเนินโครงการดังกล่าวจะมอบเงินให้กับโรงพยาบาลจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง แห่งละ สิบ ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ